Milk and not milk.
อ่า milk
Milk.
นม
दो।
ไม่เอากาแฟดีกว่ากาแฟ
This light coffee.
दो only one coffee, not milk coffee.
ใส่นมไหม
ใส่
ใส่
दो को milk coffee कर दीजिए बस।
Thank you.
I want no need coffee and
Hello, สวัสดีครับ
नहीं नो हो गया भैया।
Hello.
อ่า
अब अथी सब्जी दे दीजिएगा, क्या बोलते हैं, आलू मटर, हाँ।
All coming.
बस।
มีอาหารตอนเที่ยงไหม Have food
Yeah.
Morning this ตอนเที่ยง this ไม่
Yeah.
Eating.
Yeah, I know, because
This safe pack food go together give แม่ชี
Yeah. Okay.
Hot water.
But there have the hotels. อาหาร have.
มีใช่ไหมตอนเที่ยง
ใช่
ก่อนเที่ยงโอเคเขาก็เลยว่าไม่มีอาหารพอดีพอแพ็คไปตอนเพลให้เราได้กินตอนก่อนเพลบอเขาบอกว่า เอ๊ะโบโหที่นี่แต่ว่าโอกุนมันมี hotel คือกัน
ร้านอาหาร
เอาถ้างั้นร้านอาหารที่มันโอเคไป คนไทยไปเปิดอยู่คุณคือ
Ready करो।
จ้ะ
เอากลับมาเอาไว้โต๊ะเราไม่ดีเหรอ
หืม
เสื้อชาน่ะเอากลับมาไว้โต๊ะเรา
เพราะว่าจะใช้ตัวนี้แหละใช้คลุ่มเกี่ยวมาดีอันนี้เรามาสั่งอาหารทานอาหารตอนเช้านะคะท่านผู้ชมค่ะกว่าจะได้อาหารได้เนี่ยคือรายการอาหารของอินเดียเนี่ยเยอะมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะเราไม่เห็นหน้าตาเขาแต่ว่าวัน yesterday evening นะ have a picture this I like this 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 but เรากินปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าโอ๊ยไอ้นี่มันอร่อยโอ้อันนี้ good good good
Hello.
อืม
आवे था।
All coming.